ธรรมะที่เป็นองคุณเครื่องให้เกิดความสำเร็จขึ้นมายังจะทำอะไรให้สำเร็จประโยชน์ขึ้นมาได้เนี่ยนะ ต้องอาศัยอิทธิบาทสี่นี่แหละ ฉันทะเป็นตัวแรกเลยนะโยมต้องมีความพอใจกันฉันทะในอะไรจึงจะมีประโยชน์ พระศาสดาบอกว่า มีธรรมาราโมมีธรรมเป็นที่มายินดีก่อน ต้องมีฉันทะในธรรมะ มีฉันทะในการประหารกิเลส มีฉันทะในการไม่พยาบาทมีฉันทะในการภาวนา นะ เรียกภาวนาราโมอัพยาปชาราโมปหานาราโมธัมมาราโมอย่างนี้ นะ มีฉันทะในการอยู่วิเวก นะ มีฉันทะในความไม่เนิ่นช้า นะ เราต้องรักในความไม่เนิ่นช้าเอ๊ะจะทำให้มันเร็วกว่านี้ทำได้ยังไงละกิเลสให้เร็วกว่านี้ทำได้ยังไง ไอ้ตัวนี้จะทำให้เราก้าวหน้า นะ ไม่ใช่ปฏิบัติไปได้แล้วก็พอแค่นี้แล้วกันนะ มันเป็นประโยชน์มากเลยอาตมาว่าไอ้ตัวนี้มัน มีมาในอาตมาตั้งแต่แรกๆพอมองย้อนหลังไปนะ พอเรามาดูอ๋อเขาเรียกว่านิปปปัญจาราโมเองเหรอเนี่ย เพราะเวลาเราทำอะไร เราปฏิบัติภาวนาไปเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะดีกว่านี้มีไหมเร็วกว่านี้มีไหม เอ๊ะถ้าเราตายไปตอนนี้จะทำยังไงใช่ไหม เราก็เริ่มเร่งความเพียรนะไปเรื่อยๆหาวิธีปัญญามันจะค้นคว้าเอ๊ะทำยังไงต่อดีนะ พิจารณาอสุภะแล้วก็โอ้มันก็ยังปรุงอสุภะอยู่นะยังไม่เกิดปิติเกิดความสุขจริงตั้งมั่นระหว่างปรุงอยู่จะทำยังไงดีให้กิเลสมันดับไปได้เร็วกว่านี้ มันหาวิธีมันก็เจาะเข้ามาในเรื่องของจิตเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ เนี่ย ตัวนิปปปัญจาราโมนี่ได้ประโยชน์มากมีความไม่เนิ่นช้าเป็นที่มายินดี นี่คือฉันทะที่เป็นประโยชน์ <coughs> ความรักที่เป็นประโยชน์ความพอใจที่เป็นประโยชน์ ต้องมีตัวนี้ก่อน นะ จากนั้นแล้วฉันทะวิริยะความเพียร นะ เราก็จะปรารภความเพียรเรามีความพอใจในธรรมะของพระศาสดาแล้วนี่ เราก็จะเดินจงกรมนั่งสมาธิเพ่งพิสูจน์ข้ออรรถข้อธรรมใช่ไหม นั่นนะความก้าวหน้าความเจริญก็จะเกิดขึ้น นะ ฉันทะวิริยะจิตตะ นะ ตัวจิตตะเนี่ยความที่ตั้งใจมั่น นะ ความที่มีจิตจดจ่ออยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง นะ การสร้างอารมณ์อันเดียว นะหรือที่เรียกว่าสมถะก็ได้นะ ซึ่งเมื่อเราสร้างอารมณ์อันเดียวไปเรื่อยๆเนี่ย จิตก็จะเริ่มเป็นสมาธิ มีความตั้งมั่นมากขึ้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 น ความมากในแต่ละขั้นตรงนี้ผู้เจ้าก็จะเรียกชื่อ เช่นปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌาน ฌาน1 2 3 4ฌานหนึ่งคุณสมบัติยังไงผู้เจ้าบอกว่าละอกุศลทั้งหลายได้ ถ้าโยมละอกุศลต่างๆได้เนี่ย นะก็เป็นปฐมฌาน อารมณ์ของปฐมฌานจะมีวิตกวิจารปิติสุข แล้วก็ยกธรรมะเรื่องนั้นขึ้นมาเรื่องนี้ขึ้นมา ยกขึ้นมาก็เป็นวิตก ใคร่ครวญต่อเป็นวิจารนะ วิตกวิจารปิติสุขเกิดขึ้นมาอย่างนี้ ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาปัญญาใคร่ครวญ วิมังสาเป็นปัญญา ปัญญาเนี่ยลองไปดูพระสูตรอื่นซิพระองค์บอกว่าอย่างไร พระองค์บอกเครื่องวัดปัญญาคืออะไรการเข้าไปเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป ถ้าโยมเห็นสัจจะคือความจริง ของสรรพสิ่งไม่ว่าจะเป็นรูปหรือนามก็ตามว่ามันมีการเกิดและมีการดับแค่นี้นะแค่นี้ปัญญาพอละ พระเจ้าพอใจแค่นี้ละ เพราะปัญญาตรงนี้จะทำให้เราหลุดพ้นจากความแก่เจ็บตายได้ นะ โยมเห็นเกิดดับแล้วได้ประโยชน์อะไร นะ พระเจ้าบอกคนที่เห็นเกิดดับเนี่ยจะเข้าใจอนัตตา ว่าตัวตนของสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันมีชั่วคราว นะ ก้อนน้ำแข็งก้อนหนึ่งละลายไปเรื่อยๆแล้วก็หายไป เรานั่งเฝ้าดูมันตั้งแต่แรกเป็นก้อนน้ำแข็งแล้วมันก็ละลายหายไป ตัวตนของก้อนน้ำแข็งมีชั่วคราว นี่ก็ชั่วคราวนี่ก็ชั่วคราวชั่วคราวชั่วคราวหมดเลย100 ปีบ้าง50 ปีล้านปีแสนปีก็แล้วแต่นะ เนี่ยอนัตตาอยู่ เกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อม ดับหายไป เทวดาก็ชั่วคราว นะ เกิดมา ตั้งอยู่สักพักก็จุติตายไป แล้วก็เข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยต่อนะวนไปวนกันมาอย่างนี้พวกเราก็เคยกันมาแล้วทุกคนนะในสังสารวัฏนี้ นะ พระศาสดาบอกว่าโอ้เคยกันมาแล้วนะ เคยเกิดเป็นเดรัจฉาน ถูกเขานำไปฆ่าตัดคอเคยเกิดเป็นมนุษย์กระทำผิดศีลธรรมถูกนำไปประหารชีวิต ด้วยการตัดคอเลือดที่ไหลจากคอเธอมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ น้ำตาที่เคยร้องไห้ก็มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ สังสารวัฏนี้ยาวไกลหาเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้เลย นะ มีลักษณะอิทธิบาท4ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา แต่ตัวฉันทะ <coughs> โดยมูลเหตุแล้วเนี่ย ต้องทิ้งทั้งหมดเลย พอพระศาสดาบอกว่าทุกข์ใดๆในโลกนี้ ทุกข์เหล่านั้นทั้งหมดเนี่ยมีเพราะฉันทะเป็นมูล มีเพราะฉันทะเป็นเหตุเพราะว่าฉันทะเป็นมูลเหตุของความทุกข์ นะ ตัวฉันทะเป็นมูลเหตุความทุกข์เลย พระ ranunti ขีณาสพเมื่อถึงนิพพานแล้วเนี่ย ต้องละความพอใจในนิพพานนี่นะ ละความเพลินในนิพพาน ละ ranunti ความเพลินในนิพพาน พระ ranunti ขีณาสพจะต้องยังไง ไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งนิพพาน ไม่สำคัญมั่นหมายในนิพพาน ไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นนิพพานไม่สำคัญมั่นหมายนิพพานว่าของเราไม่เพลินอย่างยิ่งซึ่งนิพพาน นะ นี่คือห้าปฏิปทาที่พระอรหันต์ นะ เอาไว้พิจารณานิพพานเพื่อละความยึดในนิพพานความยึดถือ นะ ดังนั้นตัวฉันทะนี่โอ้ตัวใหญ่เลยนะตัวฉันทะ ถ้าละฉันทะในขันธ์ทั้งห้าได้ก็คือหลุดพ้น พูดฉันทะตัวเดียวแทนคำว่าโทสะโมหะได้หมด นะ พระศาสดาบอกว่า ถ้าเราละราคะในรูปธาตุ ราคะก็คือตัวฉันทะฉันทราคะนะความพอใจในรูปธาตุ เวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุวิญญาณธาตุได้แล้วเนี่ยอารมณ์สำหรับวิญญาณก็ขาดลง วิญญาณก็ไม่มีที่ตั้งอาศัยหลุดพ้นไปเพราะไม่สามารถปรุงแต่งรูปนามได้ เพราะหลุดพ้นก็ตั้งมั่นเพราะตั้งมั่นก็ยินดีในตนเองเพราะยินดีในตนเองก็ไม่หวั่นไหวเมื่อไม่หวั่นไหวย่อมปรินิพพานเฉพาะตนนั้นเทียว นะเนี่ย แค่โยมวางความพอใจในขันธ์ห้าหลุดพ้นเลยปรินิพพานเลย นะ นี่ทำแค่นี้ วิญญาณหรือจิตเราจะวนอยู่ในขันธ์ทั้งสี่ วนอยู่ในรูปบ้างไปคิดเรื่องอดีตอนาคตไปรู้สึกสุขทุกข์บ้างเอามาตั้งอยู่กับกายให้มาก เอามาตั้งอยู่กับขันธ์ขันธ์เดียว ละอีกสามขันธ์ที่เหลือให้เยอะ รีบละรีบละรีบละรีบวาง มันคิดไปอย่าให้เพลินกับความคิดนะ แต่ละคนนั่งในที่นี้ก็ดู ผ่านมาหลายฝนแล้วนะ <laughs> อาจจะเหลือไม่กี่ฝนนะก็พยายามรีบละความเพลินละความเพลินไปเรื่อยๆนะ อย่าปล่อยให้จิตผูกกับอารมณ์ การที่จิตผูกกับอารมณ์ไปคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งเพลินไปเรื่อยๆเนี่ย พระเจ้าเรียกเธอมีสัญโยคะ จิตผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลินความเพลินมันมีอำนาจดึงให้โยมเนี่ยเกาะติดอารมณ์ไปเรื่อยๆเวลาโกรธใครก็โกรธนานๆไม่ยอมปล่อย เวลารักใครก็รักนานๆไม่ยอมปล่อยดีใจแล้วก็ดีใจนานๆไปเนี่ยนะอันนี้ผลเสียทั้งนั้นเลยเหรอ พระศาสดาเรียกว่าเป็นผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสอง นะ ตัวตัณหาความอยากนั่นแหละเป็นตัวพาเราไปหาอารมณ์แล้วก็ผูกติดกับอารมณ์นั้นไปเรื่อยๆ พระองค์สอนไว้กับมิคชาละ แก่ภิกษุผู้เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาอยู่ซึ่งรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ นั้น nanti ย่อมเกิดขึ้น เมื่อ nanti มีอยู่สาราคะความพอใจอย่างแรงกล้าย่อมมี เมื่อสาราคะมีอยู่สัญโยคะการผูกจิตติดกับอารมณ์ย่อมมี นะ ภิกษุประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกจิตติดกับอารมณ์ด้วยน้ำแห่งความเพลินนั่นแหละเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสอง แม้จะไปซ่องเสพเสนาสนะที่เป็นป่าช้าป่าชัดนะ ในท้องท่องเชิงน้ำผาก็ ไม่รอด นะ เพื่อนสองมันจะตามโยมไปตัณหามันจะตามเราไปอยู่ในจิตของเรา นะโยมนั่งสมาธิอยู่ในถ้ำเงียบๆโยมก็นั่งคิดปรุงเรื่องนั้นปรุงเรื่องนี้ปรุงเรื่องนั้นนั่นน่ะปรุงแล้วก็คิดไปนะ นั่นน่ะเพื่อนสอง ถ้าร่างกายโยมตายปั๊บขณะนั้น ตายไปในถ้ำ จิตโยมไปคิดเรื่องอะไรไปเกิดตรงนั้นต่อ เห็นนะเป็นอย่างนี้ ซึ่งพระเจ้าบอกว่าจะได้อัตภาพอันเป็นส่วนแห่งบุญก็ดีเป็นส่วนแห่งอบุญก็ดี โยมคิดเรื่องกุศลก็ไปสุคติก่อน คิดเรื่องอกุศลก็ไปทุคติก่อนความคิดทุกความคิดต้องทิ้งหมดเลยนะโยมนะ โยมจำหลักง่ายๆไว้แล้วกันแต่ถ้ายังไม่สามารถมีกำลังในการทิ้งได้ทุกความคิดทิ้งอกุศลก่อน นะ เวลาคิดอกุศลเนี่ยรีบทิ้งให้เร็วให้ไว นะ พระเจ้าก็อุปมาเหมือนไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้าหรือผมบนศีรษะเหมือนกัน แต่ไม่ใช่มุมอริยสัจละเป็นมุมของการละอกุศล นะ บอกว่าถ้าไฟไหม้เสื้อผ้าหรือศีรษะเธอต้องทำยังไง ภิกษุก็บอกต้องรีบดับพระเจ้าบอกนะถูกต้อง อกุศลเกิดมาต้องรีบดับ อันนี้ให้รีบดับ เหมือนไฟไหม้เสื้อผ้า นะ เราต้องใช้ความเพียรพยายามทุกอย่างทุกวิถีทางนะฉันทะวายามะอุสาหะอุโสลหีปฏิวานีสติสัมปชัญญะอย่างแรงกล้า เพื่อจะดับไฟนั้นเสียโดยด่วนหรือดับอกุศลนั้นเสียโดยด่วน เห็นนะ โยมต้องใช้ความเพียรพยายามอย่างเต็มที่ที่จะละอกุศล เพราะขณะนั้นคือภพอันเป็นอบายได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรานะ นั่นคือเวลาโยมโกรธใครเนี่ยความพลาดหรือความ ที่ไปสู่อบายเนี่ยมันตกอยู่กับเราแล้ว นะ ไม่ได้ตกอยู่กับเขา ใครคิดอกุศลอบายตกอยู่กับคนนั้น ดังนั้นก้อนเหล็กแดงร้อนๆเนี่ยโยมจับอยู่จะถือทำอะไร รีบวางใช่ไหม โยมมันทิ้งเลยโยมอย่าไปอะไรอย่าไปเสียดาย นะ อกุศลทิ้งก่อนเลย เป็นอย่างนี้ นะ